สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้มาพบกับช่องคนเกษตรจชตนะครับ วันนี้มา อัปเดต ทุเรียนเสียบข้างนะครับต้นนี้แล้วก็เดี๋ยว มาชมการ ตัดนะครับ บางท่าน เมื่อเราเสียบข้างติดดีแล้วนะครับ บางท่านก็จะตัดประมาณนี้นะครับรถตัดใกล้ๆนี้นะครับ ตัดให้ขาดแค่นี้เพื่อที่จะให้ กิ่งนี้เขาโตขึ้นนะครับ แล้วก็จะใช้ไม้นะครับ ไม้มาดามไว้ นะครับ ไม้มาดามไว้ แล้วก็ผูกโยงกับไม้ที่เราดามกับต้นนี้นะครับ แต่ทางสวนคนเกษตรนะครับท่านผู้ชมครับ ในช่วงแรกนี้เราจะไม่ตัดแค่นี้นะครับ รอให้เขาเปื่อยเองนะครับ ตรงนี้รอให้เขาเปื่อยเอง จะทำการตัดกิ่งข้างบนนะครับ เพื่อที่จะเอากิ่งนี้นะครับเป็นไม้แทนไม้ดามไปในตัวนะครับ เป็นการ ไม่ต้องให้มัน เสียเวลา ไปหาไม้นะครับ มาชมกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับการ ตัดนะครับนี่นะครับ ก็ตัดให้โล่งๆไปเลยนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ตัดให้โล่งแบบนี้เลยนะครับ นี่เราดูตรงนี้นะครับ นี่ ก็ให้โล่งไปเลยนะครับ ให้โล่งเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ ให้โล่งตัดยอดออกไปเลย ส่วนนี้เราก็เว้นไว้นะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการ ตัดแต่งกิ่ง ที่บังแสงพวกนี้นะครับตัดออกนะครับสิ่งนี้นะครับตัดออก เพราะว่าผมปลูกไว้หลายต้นนะครับ กาจะเสริมรากนะครับ เราก็ตัดออกนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาได้โล่งนะครับนี่เพื่อที่จะให้เขาได้รับแสงเต็มที่ นะครับ เพื่อที่จะให้เขาได้รับแสงเต็มที่ นี่นะครับท่านผู้ชมก็ประมาณนี้นะครับนี่ นะครับด้านนี้เราก็ไว้นะครับ ส่วนด้านนี้ก็ออกไปได้เลยนะครับ ให้โล่งไปเลย นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ต่อไปพอเขา โตขึ้นนะครับเราก็ผูกกับต้นนี้ครับ แล้วก็ถ้าหากว่ามันแตกหน่อแตกกิ่งก้านเราก็เอาออกนะครับ เด็ดออกเดี๋ยวพอกิ่งนี้ก็โตเต็มที่ กิ่งนี้ก็จะแห้งไปเองนะครับกิ่งที่เราเว้นไว้นะครับจะแห้ง ตรงตำแหน่งรอยต่อตรงนี้พอดีนะครับ ครับอีกหนึ่งคลิปครับท่านผู้ชมครับนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับ ที่ชอบหรือว่าเป็นประโยชน์กับ มิตรสหายพรรคพวกของท่านก็สามารถที่จะกดแชร์ นะครับฝากกดแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับฝากกดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับ อีกหนึ่งคลิปนะครับท่านผู้ชมครับการ ตัด กิ่ง ทุเรียนนะครับตัดอย่างไร ไม่ต้องหาไม้มาค้ำนะครับก็แบบนี้ครับ นี่นะครับตัดกิ่งข้างออกให้หมดเลย ริดออกให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ให้ขาดด้วนๆแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมครับขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ